สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Nos สอนเทรด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของทองคำกันนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยาถึงวันที่ สาม ตุลานะครับ มา แป๊บเดียวก็เดือนสิบแล้วนะทุกคน โอเค เรามาดูในส่วนของ Day กันหน่อยนะ Day ยังมีแค่ตัวเดียวนะครับ ที่ยังอันนี้ราคาเนาะ แต่ผมมองว่า Day เนี่ย การจะลงมาหาชุดพวกนี้คงยากแล้วแหละ X point เออ แต่ยากก็ไม่ได้หมายความว่ามาไม่ได้นะ มันแค่ยากเนาะ ฉะนั้นแล้วเราไปดู time frame เล็กดีกว่า เราไปจับใกล้ๆดีกว่าเนาะ โอเค <coughs> อืม time frame เอช สี่ ระวังชุดนี้ไว้นะครับ มันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าถ้ามันไม่ผ่านอะไรมันจะลงมาที่นี่ได้นะ ตั้งแต่ อ่า สามพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ในกรอบนี้นะ มีโอกาสที่จะจุ่มลงมาได้ แต่มันต้องมีเงื่อนไขที่มันทำให้มันผ่านขึ้นไปไม่ได้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอดูก่อน อันนี้ guideline ไม่ใช่ละ ลบ อันนี้ trend line ไม่เกี่ยว ลบ trend line นี่ไม่เกี่ยว ลบ โอเค ก็จะเหลืออยู่แค่ตอนนี้ที่เห็นเนาะ อ่ะ ตอนนี้ที่เห็นนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะ ก็จะมีตัวนี้เนาะ เอช สี่ มันค่อนข้างกว้าง แต่ถามว่าถ้าไม่หลุด C point เนี่ย ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ C point อยู่ที่เท่าไหร่ C point อยู่นี่ C point อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ถ้าไม่หลุด สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง แต่ถ้ามาถึงได้ก็ขึ้นยากแล้วนะคุณ ถ้ามาถึงได้นะ ค่อนข้างที่จะมองว่าขึ้นยากเลยแหละ เพราะว่าถ้ามันจะเรียบมาอีกทีนึงก็ตรงโซนบริเวณใกล้ๆนี้ เดี๋ยวขอไปดูหนึ่งนาทีก่อนว่า เอ้ย หนึ่งชั่วโมงก่อนว่าใช่หรือเปล่าเนาะ อ่า โอเค ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัวไม่มีผล ตรงนี้ตัวที่สองไม่มีผล อันนี้ขยับ point หน่อย เนี่ย ทรงมันมีโอกาสที่จะหลุดได้ แต่มันต้องหลุดให้เห็นก่อนเนาะ เราถึงจะพิจารณาได้ หนึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เห็นแค่ trend line เนาะ เห็นแค่เป็นในส่วนของ trend line ของหนึ่งชั่วโมงนะครับ ให้เป็นสีเขียว ตรงนี้ อันนี้ไม่เอา ไม่นับ fake ขอไปดู time frame เล็กกว่านี้นะ ผมขอไปสิบห้านาทีเนาะ หาคำตอบกัน อืม โอเค มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะ ประมาณนี้เนาะทีนี้แหละเราดูกันว่า B point เนี่ยผ่านได้ไหม ตอนนี้ B point ของตัวใหญ่มันเริ่ม test แล้วไง นี่นะ B point ตัวใหญ่มันเริ่ม test แล้วเห็นไหมครับเนี่ย ฟึบแล้วหลุดได้ด้วย การที่หลุดได้เนี่ยในอนาคตตอนนี้ D point มันยังไม่จบนะ D point ตัวนี้ยังไม่จบ คือผมอยากให้มันจบ D point ตัวนี้ก่อน เราจะได้รู้ว่าสวิงที่มันใช้จริงๆเนี่ย คือ คือมันต้องต้องมีสวิงยกให้เห็นก่อนเนาะมันถึงจะตีได้เนี่ย guideline ไว้ให้ดูก่อนเนาะ ที่จริงตัวนี้ยังไม่สมบูรณ์นะ ที่จริงผมจะไม่ไม่ตีนะ มันต้องสมบูรณ์ก่อนผมถึงจะตีเนาะ เนี่ย เนี่ยแต่ D point มันยังไม่จบนะครับ เราคาดการณ์ไม่ได้เนาะต้องมันต้องจบให้เห็นเพื่อจะได้ดูเลเวล ทีนี้ล่ะพอคาดการณ์ไว้อย่างเงี้ยให้ guideline ไว้สองทางนะครับ คือ อันนี้ผมขอเป็นสีอื่นนะ มันมันเยอะไป ขอเป็นสีอื่น ขอเป็นสี สีชมพูอ่ะ น่ารักหน่อย โอเค ทีเนี้ย ถ้ามันเด้งขึ้นมาไม่สามารถยืนเหนือ B point ได้ก็มองว่าขึ้นได้ไม่จริงนะครับ มองว่าขึ้นได้ไม่จริง และมีอีกกรณีหนึ่งคือหลุด B point ได้ แต่ขึ้นมาไม่ยืนเหนือตรงเนี้ย ไม่ยืนเหนือไปหา C point ได้ สาม เจ็ด แปด สี่ สาม เจ็ด แปด หก ค่อนข้างเป็นเลเวลที่แข็งแรงมากนะครับ มันมีเหตุผลของมันอยู่เนาะ แล้วทีเนี้ย เห็น trend line ไหมครับ ถ้ามันยืนได้แล้วมันหลุดเงื่อนไขว่า ยืน B point ได้ ยืน C point ได้ ไปไหน ไปนี่เลยครับ สามพันแปดร้อยสี่ แล้วถ้าหนักๆเลยขึ้นไปได้ โดยรวม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนับโดย time frame day มันมีการยกกำลังของการส่งกำลังในการ เอ่อ มันมีการ ส่งกำลังในการยกขึ้น มันต้องสรุปให้เห็นก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ทำเนาะ ถ้ามันทำปุ๊บเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นมาครั้งหน้าคือ สามพันแปดร้อยแปดสิบสาม นะครับ ใครที่มี buy buy ข้างล่างยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีไม้ buy แถวๆนี้ระวังด้วย เพราะว่าถ้ามันไม่หลุด B point ของตัวสีชมพู มีโอกาสหลุดลงไปข้างล่างไปไหน ไปหา C point ตัวนี้ กับ C point ตัวใหญ่ข้างล่าง นี่นะ มีโอกาสมาที่นี่นะครับ มีโอกาสมาที่นี่ ใช้คำว่ามีโอกาสนะ เนี่ย การที่มันยืนเหนือ B point ไม่ได้ เท่ากับว่าทำ high ใหม่ไม่ได้ ถูกต้องไหม มันจะร่วงลงมา สุดท้ายแล้วมันจะมาวัดแถวๆนี้แหละ trend line ถ้าไม่ไหวอีกก็มานี่เลยครับ สาม เจ็ด สาม สี่ โดยประมาณ มันจะมาแบบนี้เนาะ โดยพฤติกรรมนะครับ เนี่ย ยืนไม่ได้พักลึกหลุด C point ของตัวตัวใหญ่ ตัวใหญ่คือตัวนี้นะ ไอตัวเล็กนี่ก็อยู่ตรงนี้เนาะ C point ของตัวใหญ่เนี่ย ถ้าหลุดมาถึงนี่ได้ มาที่นี่แน่นอนครับ ระดับ สามพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง สามพัน หกร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยประมาณมันจะมาที่นี่เนาะ แล้วทีนี้ถ้ายืนไม่ไหวก็อาจจะมาหาโซนสีม่วง อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคต เพราะว่าเวลาหนึ่งสัปดาห์คงมาไม่ทัน ใช้คำว่าคงมาไม่ทันก็ ดูจะไกลอยู่เนาะ เพราะว่ากราฟเดี๋ยวนี้มันวิ่งแรงนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ แต่ถ้ามันยืนขึ้นได้ มันไปต่อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไหนบ้าง นี่คือเป้าที่มีโอกาสที่จะมาถึง สามพันแปดร้อยแปดสิบสาม สามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลุดออกอวกาศไปเลยก็ <laughs> ก็ สี่พันหนึ่งร้อย อ่า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และ สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ โดยประมาณ มันจะมีโอกาสมาที่นี่ทั้งหมดนะครับ แต่ผมดูละในอนาคตอ่ะ ถ้าจะขึ้นไปถึงระดับ อ่า ระดับของ สามพันแปดร้อยแปดสิบ กว่านี่นะ ภายในสัปดาห์หน้าหรือสิ้นปีนี้ถ้ามันยกได้แล้วหลุดขึ้นไปมันจะไปที่นั่นนะครับ ใช้เวลาอาจจะไม่ไม่ถึงสิ้นปีด้วยซ้ำเนาะ โอเค เรามาดูในส่วนของ Merrill นะครับ มาดูของ MyMap MyMap ขึ้นไม่พักเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ติดที่เลเวลสำคัญ ตอนนี้ติดที่เลเวลสำคัญเท่านั้นเนาะ ติดที่ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดหนึ่งสี่ โดยประมาณเนาะ ยืนขึ้นได้จะไปที่ สามแปดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วถ้ายืนไม่ไหวมีโอกาสพัก สอง เลเวล คือ สามเจ็ดสี่หนึ่ง และ สามเจ็ดศูนย์เจ็ด โดยประมาณนะครับ MyMap มันดูไม่ยากเนาะ มาดูในส่วนของดอลลาร์กันนะครับ ดอลลาร์พยายามยกตัวนะครับ retest ถ้าไม่หลุดต่ำกว่า เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า หรือว่า เก้าสิบแปด เนาะ ถ้ามันไม่หลุดวกลงไปต่ำกว่าเส้นสีเหลือง เก้าสิบแปด มีโอกาสยืนขึ้นมาแตะเส้นสีส้มนี้นะครับ เส้นสีส้มอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดสามศูนย์ เก้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง โดยประมาณ มันจะค่อยๆขึ้นทีละเลเวลเนาะ เก้าสิบเก้า กับ อ่า เก้าสิบแปดจุดห้า เห็นไหม ตอนนี้ติดอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดห้า ยืนได้มันก็จะเล่นขึ้นข้างบนนะครับ แผนมีอยู่ประมาณนี้สำหรับสัปดาห์หน้า อาจจะมองทิศทางไกลหน่อย อย่างที่บอกครับ เคยพูดบ่อยๆเนาะ การเทรดสั้นไม่ได้ทำให้คนกำไรแบบยั่งยืน และการเทรดยาวก็ไม่ได้ใช้ความรู้น้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเทรดแบบไหนก็ระวังและมองหาการเทรดของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ <coughs> จากหน้างานก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามผู้ที่เข้ามากดหัวใจผู้ที่เข้ามาดูคลิปนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ซิก อ่า ไม่ใช่ซิก แผนที่ทำให้ก็ทำเป็น guideline ให้กับทุกท่านมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามมาโดยตลอดเนาะ หลังๆนี้ผมจะกลับมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ถ้าผมขึ้นไลฟ์ก็ ถ้าท่านมีเวลาว่างก็ขึ้นมาดูกันนะครับ โอเค ใครที่ยังไม่มีห้องลิงก์อยู่ในโปรไฟล์ ใครที่ชอบแบบนี้ก็ยินดีครับที่จะสนับสนุนผมลิงก์อยู่ข้างล่างไว้ให้แล้วนะครับ โอเค คลิปในครั้งนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ